สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะ เป็นอีกองค์หนึ่งนะที่พ่อใหญ่มหานำมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว แต่ว่าองค์นี้จะมีแก้วรัตนมณีที่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แก้วรัตนมณีที่ติดอยู่ในองค์พระนะหลุดออกไปหมดแล้วนะ องค์นี้สร้างในยุคเรียกว่ายุคปลายนะ เป็นบล็อกของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัยนะ หลวงสิทธิการโยธารักษ์หลวงวิจิตรนฤมลหลวงวิจารณ์เจรนัยนี่จะเป็นช่างหลวงมาในยุคปลายนะยุคปลาย ตั้งแต่ปี 2409 เป็นต้นมานะ เพราะว่าปี 2408 นี่สมเด็จโตเราได้รับสมณศักดิ์ในราชทินานามสมเด็จพระพุทธาจารย์แล้วนะช่างหลวงจึงเข้ามาแต่ก่อนหน้านั้นนะยุคต้นนะเข้าสู่ยุคกลางตอนปลายเนี่ยก็จะเป็นยุคของชาวบ้านช่างชาวบ้านช่างผู้คนที่ทำบล็อกมาให้หลวงปู่ท่านกดพิมพ์นะเพื่อนสมาชิกดังนั้นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์วัดพระแก้วเนี่ยมีแน่นอนการสร้างเนี่ยปรากฏชัดนะแต่ก็อย่างว่านะครับสายพาณิชย์เนี่ยเขาไม่ค่อยมีเอาง่ายๆคือไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีคือไม่มีเลยนะไม่มีเขาจะไม่เช่าหาไม่เล่นหานะแต่ว่าถ้าสายอนุรักษ์ตามตำราศึกษาเจ็บปู่ให้พ่อพ่อให้เรามาแบบเนี้ยทรงเนี้ยก็จะมีนะเพื่อนสมาชิกก็คือ3ชั่วอายุคนนะปู่เราก็ตีอายุประมาณ70ขึ้นนะพ่อเราก็อย่างต่ำก็60นะสองท่านรวมกันนี่ก็130แล้วเนี่ย130นี่อยู่ในยุคต้นปานกลางแล้วพอมายุคเรารุ่นเราถ้าเป็นยุค90ก็50แล้วนะ50แล้ว130บวก50ก็180แล้วนะ180นี่ก็อยู่ในยุคกลางแล้วนะเพื่อนสมาชิกนะอย่างองค์นี้พ่อใหญ่มหาบอกนะก็ยุคกลางถึงยุคปลายเนี่ยดังนั้นเนี่ยมีแน่นอนนะไม่ใช่เรื่องเล่าไม่ใช่การเล่านิทานนะแต่ว่าตามตำราเขาก็บอกมาแบบนั้นนะแต่ถ้าสายพาณิชย์เนี่ยก็มีไม่กี่พิมพ์ที่เขาเล่นกันนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ปกโพพิมพ์เกศบัวตูมแล้วก็พิมพ์เจดีนะ 2พิมพ์เข้ามาก็คือพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์อกครุฑ รวมเป็น7พิมพ์ก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ว่าเราจะชอบ แบบไหนนะเราจะไม่บูลลี่กัน <laughs> ชอบแบบไหนก็ไปตามนั้นองค์เนี้ยเป็นองค์ที่2คลิปที่2ที่พระยมหาลงในช่องมหาส่องพระบ้านว่าด้วยสมเด็จวัดระฆังพิมพ์วัดพระแก้วนะนี่ องค์นี้นะให้ดูด้านหน้าก่อนนี่ก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆนะก็จะเห็น เนื้อเห็นคราบนะ เห็นความเป็นไปของเนื้อพระคล้ายๆกับเป็นการสืบค้นแสวงหาความจริงจากเนื้อพระจากองค์พระเรียกว่าองค์จริงว่างั้นเถอะนะเนื้อจริงองค์จริงเราจะไม่ฟัง เรื่องเล่านะ จะถูกจะแพงเนี่ยนะเพื่อนสมาชิกราคา1 ล้านกับราคา100 บาทเนี่ยพุทธคุณเท่ากันนะอันนี้ยกตัวอย่างนะเพื่อนสมาชิก พระแท้ราคา10 ล้านกับ พระแท้ ราคา 1,000 เนี่ย พุทธคุณเท่ากันนะ พุทธคุณท่านไม่ได้แพงเท่ากับถ้า10 ล้านก็พุทธคุณมากเท่ากับ10 ล้าน สมมุติราคา 1,000 พุทธคุณเท่ากับราคา 1,000 ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าเป็นพระแท้นี่พุทธคุณราคาเท่ากัน เพียงแค่ว่าค่านิยมของมนุษย์ เรียกว่าจิตปรุงแต่งนะ เราเพียงแค่รู้จิตรู้ก็คือจิตรู้รู้กลางๆเรียกว่าจิตนะรู้ แท้ไม่แท้แพงไม่แพงใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง สวยไม่สวยเรารู้ เราแค่รู้ว่าเนี่ยเป็นแบบนี้นะเราไม่ได้ปรุงแต่งถ้าเมื่อไหร่เราปรุงแต่งว่า โอ้สวยนะแบบนี้ต้อง10 ล้านนะ งามนะอย่างนี้จะต้อง1 ล้าน แบบนี้เป็นต้นนะ หรือจิตคิดจะได้ ปรุงแต่ง มากๆอันนี้ก็เรียกว่าเจตสิกนะ จิตเจตสิกเนี่ยมันต่างกันรู้เฉยๆเรียกว่าจิต เตจสิกก็คือปรุงแต่งมันจะเกิดขึ้นกับจิตเกิดขึ้นพร้อมกันแล้วก็มันดับไปพร้อมกันนะ ใครก็ตาม ดูพระสมเด็จ เห็นปั๊บโอเคสวยแล้วไม่ปรุงแต่ง นะอันนี้ท่านรู้จริงเห็นปั๊บปรุงแต่งโอน เราต้องซื้อในราคา 1,000ให้ได้ แต่เจ้าของเขาบอก1 ล้านนะแต่เราจะหาวิธีให้ได้ 1,000 นี่อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ท่านปรุงแต่งเยอะมากเลยนะเรียกว่าเจตสิกนะ ปรุงแต่งมากก็มันก็จะโลภโกรธหลงจะตามมามันจะเป็นวัฏจักรโยงใยสืบหมุนเวียน ไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้คือตามแบบฉบับของ ที่มีจิตละโมบนะ แต่ถ้าเราดูเราศึกษาสวย แล้วก็เข้าใจแล้วก็ ปล่อยวางนะเราอยากจะได้มาครอบครองด้วยจิตอันบริสุทธิ์นี่ นะ เราก็ต้องศึกษาตามแบบของเรา อยากได้มาด้วยจิตบริสุทธิ์เนี่ยแน่นอนนะ ต้องสาย อนุรักษ์แน่นอนนะ อย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเราดูทรงแล้วเป็นไงครับเนี่ย มีรอยยุบมีรอยแยกมีรอยแตกนะ เยอะนะนี่คือด้านข้าง แล้วเราก็มาดูด้านเนี่ย ด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลัง ด้านหลังมีรอยยุบมีรอยแตกมีรอยปริเห็นไหมครับนี่ งดงามสวยงาม เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะอันนี้คือให้ดูเต็มองค์เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเรามาดู กล้องขยายนะ เราก็จะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกก็ พิจารณานะ เรียกว่าพิจารณาด้วยใจอันแยบคายของเรา เราอย่าพึ่งไป ปรุงแต่งนะ เนี่ยดูใกล้ๆก็จะแบบนี้นะเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาบอก สมเด็จวัดระฆังวังหน้า หรือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์วัดพระแก้วเนี่ยมีแน่นอนนะ เราก็จะเห็นก้อนกลมๆ แก้วรัตนมณีติดอยู่นะ แต่พ่อใหญ่มหาไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นในกลุ่มของ เขาซื้อขายกันนะ ใช้คำว่าไม่ค่อยเห็นนะ ก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะเรียกใช้คำว่าไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยนะนี่เห็นไหมเพื่อนสมาชิกถ้ากลุ่มอนุรักษ์นี่ก็จะมีก็จะเจอนะ เราเห็นติ่งหูไหมครับติ่งหูนี่พ่อใหญ่มหาชอบมากนะ เลือนลางบางๆเบาๆแบบงดงามนะงดงามงดงามมาก หาไม่มีนะครับหาไม่เจอแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเจอถ้าเราอยากจะเห็นเราต้องไปดูตามกลุ่มของ ฝ่ายอนุรักษ์นะเราเจอเราเห็นแน่นอนนะเพื่อนสมาชิก เจอเห็นแน่นอนนะแบบนี้นะ เนี่ยความสวยงาม เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับมีแร่ทรายทองนะเขาเรียกว่าแร่ทรายทอง ไม่ใช่เป็น ติดทองคำเปลวหรือว่าลง สายทองคำลงนะ เป็นแร่ทรายทองนะเพื่อนสมาชิก เป็นลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบ มีแร่ทรายทองติดผสมอยู่ค่อนข้างเยอะนะ มีทุกจุดนะ กลมๆนี่แหละเรียกว่า แก้วรัตนมณีมีทุกสีมีหลากสีนะเพื่อนสมาชิก แต่ว่าหลุดออกไปหมดเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ เราเห็นเป็น ก้อนเลยนะ เห็นเป็นก้อนเป็นแร่ทรายทองติดอยู่ เห็นเป็นก้อนเป็นแร่ทรายทองติดอยู่ เกลอะเต็มไปหมดเลยนะ งาม งามมากนะเพื่อนสมาชิกนี่ เราดูจุดเราดูเม็ดนะ นี่เราดูจุดเราดูเม็ด ดูความ หนึกนุ่มแน่นแกร่งนะ ของพระเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยตามหลุม เนี่ยตามจุด เนี่ยตามหลุมตามจุด แตกยุด หลุด เนี่ยเราจะเห็นเป็น ดินสอพองเหลือง เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกนะ เนี่ยเม็ดหยกเพื่อนสมาชิกเห็นเม็ดหยกนะเขียวๆนะ เม็ดหยกเขียวๆ สวยงามมากเลยนะ กระจายทั่วองค์พระเลยนะอย่างนี้ โบราณท่านว่างามแบบ ธรรมชาติ งามแบบธรรมชาติ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเนื้อสิครับ ดูด้านในดูเนื้อแบบโอ้โหแบบงาม งามมากนะงามเป็นธรรมชาติเนี่ยพ่อใหญ่มหาชอบเนื้ออย่างนี้นะครับ ไม่มีหรอกครับที่บอกว่า <laughs> มีการปลอมมีการแปลงมีการก๊อปมีการทำเลียนแบบตั้งแต่สมัยสมเด็จท่านไม่มี คนสมัยก่อนเขาไม่ได้ขายพระเขามันมีจิตระโงบโลภมากเขาไม่มีจิตคิดที่จะเอาไป ขาย ให้มั่งมีร่ำรวยเหมือนคนยุคปัจจุบันเนี่ย คนยุคเรายุคนี้ทำได้ทุกอย่างนะยิ่งมีเครื่องมือตรวจสอบสัมผัสได้นี่ก็ยังเลียนแบบกันได้อยู่นะ สรุปก็คือถ้าหากว่า เรา ชอบนะ เราชอบเราต้องการหาพระแท้สักองค์ จะถูกจะแพงจะสวยไม่สวยเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยพ่อใหญ่มหาให้เราศึกษาก่อนนะเพื่อนสมาชิก ถึงแม้ว่าท่านเป็นคนมีเงินก็ตามท่านสามารถซื้อจากไหนก็ได้นะ แต่ว่าสุดท้ายนั่นแหละท่านก็อาจจะโดนเขา หลอกก็ได้นะ แต่ถ้าหากว่าเรามีองค์ความรู้เรามีข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย พ่อใหญ่มหาบอกข้างต้นว่าพุทธคุณสมเด็จเนี่ย ราคา10 ล้านกับราคา1,000 บาทเนี่ยเท่ากันนะเพื่อนสมาชิก พุทธคุณท่านนะ พุทธคุณไม่ได้แพงตามองค์พระนะ อันนี้เราห้ามลืมเราห้าม มองข้าม ดูเนื้อสิครับนี่โอ้โห เนื้อนี่แบบใช่เลยนะเพื่อนสมาชิกดูสิครับ หนึกนุ่มแน่นจับนี่เย็นเหมือนจับ หินจับแก้วเลยนะนี่องค์เนี้ย ดูรัตนมณีนะ รัตนมณีก็งามผ่องเป็นธรรมชาตินะ ไม่เห็นตอนไหนหลุดไม่เหมือนปรุงแต่งมาไม่ใช่แบบนั้นนะ หลุดออกไปเยอะนะนี่เพื่อนสมาชิกที่เราเห็นเป็นหลุมเนี่ยที่เห็นเป็นหลุมเนี่ยก็คือหลุดออกไปแล้วนะนี่ยังไม่หลุดเห็นไหมครับ หลุดออกไปก็เยอะคือ 90% หลุดออกไปหมดนะแก้วพวกนี้ เม็ดมวลสารพวกนี้หลุดออกไปหมด 10% เท่านั้นที่เหลืออยู่นะในองค์เนี้ย แล้วก็จะเห็นเป็นแร่ทรายทองติดอยู่อย่างเงี้ย แร่ทรายทองก็เป็นแบบโบราณนะ เป็นแบบโบราณเป็นร้อยปีเรามาดูด้านหลังนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยด้านหลังก็มีด้านหลังก็หลุดไปเห็นไหมครับเป็นหลุมเล็กๆเนี่ย หลุดออกไปหมดเลย นะ เราเห็นเป็น แร่ทรายทองมีเนี่ย เม็ดหยกก็ติดอยู่ก็ให้เห็น เนี่ยความงาม ศิลปะ ความงามศิลปะ ติดอยู่ในองค์พระนะ เรา ก็ศึกษาเราก็ดูลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกเวลาเราเจอ เรียกว่าศึกษาจากร่องรอยพระ ที่เหลืออยู่นี่เห็นไหมครับดูหลุม รอยหนอนด้นนะ หลุมดวงจันทร์นะ เนื้อผิวผลมะกรูดนะผิวมะกรูดนี่ ที่เห็นเป็นหลุมๆเนี่ยก็คือ หลุดออกไปแล้วนะ แล้วก็ขาวๆเป็นฝ้าในหลุมเนี่ยก็แคลไซต์นะ ถึงแม้จะมีบางช่อง ออกมาบอกว่าแคลไซต์มันทำกันเองได้ ก็เป็นไปได้นะเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเขา ทำได้ทุกอย่างนะ เพราะราคาเช่าสูง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ อันนี้ดินโป่งนะเพื่อนสมาชิกไม่ใช่ พระสมกอนะไม่ใช่เศษพระสมกอเป็นดินโป่ง ถ้าเขาจะออกสีเนี่ยสีชมพูเนี่ยเหมือนลูกแครอทเนี่ยสีแดงอมชมพูเนี่ย ดินโป่งนะดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระดินหลักเมืองนะ เป็น จำพวกมวลสารหนึ่งในองค์สมเด็จ วัดระฆัง นะ เพื่อนสมาชิกนี่คือด้านหลัง ด้านหลังแล้วเราก็มาดูด้านข้างนะ เนี่ยด้านข้างเป็นเช่นไร ด้านข้างก็จะออกมาประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกความงาม ความงามของด้านข้างองค์พระ ก็จะมีรอยยุบนะ มีรอยยุบมีรอยแยกมีรอยปริมีรอยแตก เป็นธรรมชาติ เรา ดู ทุกจุดก็จะแบบนี้ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยงดงาม งดงามเป็นธรรมชาติ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมนี่ ก็จะประมาณนี้นะพ่อใหญ่มหาชอบนะ ชอบสีชอบวรรณะท่านแบบนี้นะพระสมเด็จ ต้องเป็นแบบแล้วแต่คนชอบนะสีไหนแบบไหนนะ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ